ผมก็ตัดดูแล้วนะครับ ว่าก่อนตีเนี่ยเกณฑ์ยังละเอียดละเอียดดีอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังตีเสร็จแล้ว ผมจะตัดแต่งมีดแล้วก็จะหักเหล็กบางส่วนให้ดูนะครับ ว่าเกณฑ์ จะโตหรือว่าเกณฑ์จะยังละเอียดอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อันนี้เป็นสถานที่กาเควกันเราต้องจัดการถูกไปบอกรายงานเนี่ยตั้งให้ตำรวจจับเอง มันไม่ไม่ บอกเลยวัน บัวตอบว่าบูมันนี่เป็นทำเลย แต่นายกคนนี้ผมชอบ แกให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งผมชอบ
จะไปให้ถึงที่คนมุ่งหวัง ขอแค่เพียงก้าวเดียว จะไปให้ถึงที่คนใฝ่ ฝัน ที่วนและรอเวลา และด้วยน้ำตา กับราคาของความอิดไม่เคยมีใครก็ไม่มีใครจริงๆ
อ่าวันนี้วัดหนองสอนของเราก็มีความยินดีนะครับวันเกิดเจ้าอาวาส ก็มีทั้งสินค้าอาวันนะครับอ่า มีอะไรครับโอ้โหมีหลายอย่างครับ โป่งก็โป่งมีนะมีองค์พงเทพ
เสร็จแล้วนะครับ น่าจะประมาณหกโมงกว่าๆนะครับวันนี้ ตีตั้งแต่เที่ยงนะครับตอนนี้หกโมงแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ ผมจะตัดเหล็กบางส่วนเพื่อหักดูเกณฑ์เหล็กนะครับว่า เกณฑ์โตหรือเปล่าหรือว่าเกณฑ์ยังละเอียดดีอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะทิ้งเหล็กไว้ในเตานะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับปล่อยมันนั่นไปเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเราจะได้ดูกันแล้วว่า เกณฑ์เหล็กหลังจากที่ตีไปแล้วเนี่ย เกณฑ์เหล็กเสียไหม นะครับเกณฑ์โตหรือเปล่าหรือว่าเกณฑ์ยังละเอียดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็หักให้ดูนะครับแล้วก็จะเหลือตรงนี้ไว้ เพื่อจะตัดให้ดูอีกทีตอนชุบแข็งนะครับ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเหลือตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ เอาไว้ดูตอนชุบแข็งนะครับพอชุบแข็งเสร็จแล้วผมจะตัดออกแล้วก็มาหักให้ดูทีนะครับว่า หลังชุบแข็งแล้วเกณฑ์เหล็กจะดีไหมครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ โอ้ เกณฑ์เหล็ก เกณฑ์เหล็กยังละเอียดดีมากเลยนะครับนี่ แสดงว่าการตีแบบนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมผมเคยทำเนี่ย เม็ดเกณฑ์เนี่ยใหญ่ยังกับเม็ดทรายเลยนะครับผมเคยหักดูนะครับว่าเออทำไมมันถึงหักนะครับ นี่คือการตีตลับลูกปืนครั้งที่สองนะครับ ผมก็ไปหาความรู้ ใน YouTube มาเยอะมากครับ แล้วก็ไปดูพวกโลหะวิทยานะครับ ผมจะชุบแข็งให้ดูนะครับแล้วก็ หัก อีกส่วนหนึ่งที่เหลือให้ดูนะครับ นี่นะครับผมเหลือส่วนนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแต่งนะครับแล้วก็ขีดเส้นไว้แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้ เอาไว้หักให้ดูตอนชุบแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองครับ